เข้ามาในคลิปแล้วนะครับ ผมขอให้ก่อนที่จะไปดูคลิป ผมขอให้ไปกดไลค์ตรงนี้ครับผม กดไลค์ให้หน่อยครับผม กดไลค์ให้หน่อย แล้วก็กดแชร์ตรงนี้ครับผม ตรงนี้จะแชร์ผ่านอะไรก็ได้นะผม กด subscribe ตรงนี้ครับผม subscribe หรือเรียกว่ากดติดตามนั่นแหละครับผม กดเลยครับผม แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ครับผม นี่กดไปเลือกทั้งหมดครับผม ทั้งหมด ก็เป็นการอันเสร็จสิ้นไปดูวิดีโอกันเลยครับ
It's terrifying. That we're meant to be.
เย่สวัสดีครับเฮ้ยสวัสดีครับผมวันนี้ผมอยู่โซน Channel ทางช่องสวรรค์ Channel นะครับ ไม่ได้มาลงคลิปประมาณเอ่อหนึ่งอาทิตย์มีแล้วนะครับ เพราะว่าไม่มี add-on อะไรดีๆมาแจกนะครับ วันนี้จะมาเปิดตัวบนท้องฟ้านะครับ มีเซอร์ไพรส์ครับผมมีเซอร์ไพรส์นะ add-on วันนี้ผมจะมาแจก add-on แสงเงาแล้วครับผม add-on แสงเงาวันนี้ไม่ธรรมดาผมมีเซอร์ไพรส์นะ คุณผู้ชมดูตรงนี้ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเรียกทั้งหมดด้วยนะครับผมมันจะแจ้งเตือนเมื่อตอนผมลงคลิปนะครับนะคุณผู้ชมดูตรงนี้นะผม พระอาทิตย์ว้าว นี่ผมจะนี่ทำแบบนี้วึบ วึบนี่มีออร่าด้วย พระอาทิตย์มีออร่าด้วยนะผม เสียดายงานตัวละครไม่มีออร่านะตอนนี้ผมกลับมาใช้เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสี่ แล้วนะครับผมเพราะว่า หนึ่งจุดสิบหก ผมไม่ใช้เพราะว่า ของผมมันกระตุกนะผมของผมกระตุกมันเล่นไม่ได้มันกระตุกนะผม มันไม่ลื่นนะมันกระตุกนะแต่เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสี่ นี่มันกระตุกนะมันไม่กระตุกนะผมนี่ นี่คือ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปลี่ยนมุมมองก่อน อย่าเพิ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเรียกทั้งหมดด้วยนะครับมันจะแจ้งเตือนเมื่อตอนผมลงคลิปนะ นี่ อ่าผมจะปรับเป็นแสงเป็นสุดเลยมันจะได้สวยๆงามๆนี่คุณผู้ชมดูนี่ครับผม นี่คือก้อนเมฆนะผมก้อนเมฆวันนี้มา skin อาริกเหมือนเดิม ก้อนเมฆนะผมแล้วคุณดูเนี่ยผมพระอาทิตย์นะ มีออร่าด้วยนะผม โอ้โห สุดยอดนะผม ไม่เสียงเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยด้วยครับผม พอดีหลานอยู่หน้าบ้านเอออยู่หน้าห้อง cast เกม นี่ผมจะลงไปแล้วนะ เซอร์ไพรส์ก็คืออ่ะอ่ะ อ่าเห็นไหม อ่าไปเลย วืบ เฮ้ย ไอ้น้ำบนมือถือเหรอเนี่ย เชี่ยน้ำบนมือถือเหรอเนี่ย เหมือนของ Java Animation เลยครับผม คุณดูเงาน้ำสิครับ นี่ เล่นได้ทุกเวอร์ชันนะครับแสงเงาที่เล่นได้ทุกเวอร์ชันนะนี่ดูน้ำไกลๆดิโห เหมือนของ Java Animation เลยครับผม สุดยอดมาเรามาดูเงาครับผมนี่ไงเห็นไหมมันลื่นใช่ไหม ถ้าผมใช้เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหก มัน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 ค้างมันกระตุกนะผมนี่คือเงาใต้ต้นไม้เมื่อกี้ผมมาเล่นผมมาค้างตรงนี้แหละเมื่อกี้ นี่ดูอันนี้คือเงาของต้นไม้นะครับผม ดูดูดูบล็อกไม้ผมบล็อกไม้ เอาพอนะ เอาย่อทำไมหมุน นี่ดูบล็อกไม้บล็อกไม้ บล็อกไม้นะ เออนี่ครับผมคือพระอาทิตย์ส่องลงมาผม ยอดอ่ะนี่นี่ก็คือแบบว่ามันเงานะผม เหมือนเงามันมันมืดๆอยู่นะผมถ้าเราออกไปมันก็ค่อยสว่างขึ้นมาเห็นไหม ว้าวยอดนะผม ดูน้ำตรงนู้นสิครับ เห็นไหมน้ำไกลๆเห็นไหม โอ้โหมันเหมือนน้ำของ Java มันเหมือนน้ำเกม Minecraft ของ Java Animation เลยครับผม เดี๋ยวผมไปดูต้นไม้ไปดูใบไม้ผมขยับไหม เฮ้ยใบไม้ก็ขยับนะครับผม อือใบไม้ก็ขยับนะ โอเคเดี๋ยวเรามาที่ผมมันจะค่อยๆสว่างขึ้นมา คุณผู้ชมดู เฮ้ยมันเหมือนมันเหมือนแสงเงาของในเกม Minecraft พี ซี แต่ผมไม่มีแต่ผมไม่มีคอมนะผมผมไม่ได้แอนิเมะหรือว่าไม่ได้แต่ตัดต่อนะผมเพราะว่า อันนี้เป็นผมอัด ผมอัดจริงๆแล้วก็ไม่มีใครอัดมาให้ผมแล้วก็ไม่ใช่ของบนคอมด้วยนะผม นี่ นี่คุณดูใต้น้ำผมชูบ นี่ผมนี่คือใต้น้ำนะผม นี่สภาพของใต้น้ำนะ นี่ผมสภาพใต้น้ำนะ มันจะเป็นแบบนี้นะครับอืม ส่วนสอนลงเนี่ยผมจะสอนลงใต้คลิปเอ้ยสอนลง ท้ายคลิปนะครับผม อ่าเอ้ยเออ โอเค มาเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะทำแบบนี้ดีกว่า เอ่อเดี๋ยวผมจะปรับเป็น เอ่อพระอาทิตย์ขึ้นเอ้ยพระอาทิตย์ตกนะผมพระอาทิตย์ตกดินนะ ตรงน้ำนี่มันจะสวยเยี่ยมยอดเลยนะผม นี่ พึ่ม เอาโอเค เดี๋ยวพระอาทิตย์ตกดินทางไหนวะ นั่นนั่นนั่นทางนู้นทางนู้น ทางนู้นทางนู้นทางนู้น อ๋อตกดินทางนู้นเหรอ อ่ะดูหน้าทางทางนี้ นี่ผมดู โหสวยงามอะครับ นี่มือถือบนสเปคต่ำนะเนี่ยเล่นได้ลื่นๆเลยเนี่ย นี่ผมถ่ายคลิปก็เลยกระตุกกระตุกนิดๆนะ ผมไม่ได้ถ่ายคลิปนี่มัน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 ลื่นๆเลยนะผม เอาชีวิตรอดนี่เยี่ยมยอดหรือว่าไปถ่ายการ์ตูน Minecraft อะไรก็ได้นะผม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาตอนกลางคืนดูเนาะ อ่า midnight เลย ชึบ นี่คือคือคืออันนี้ก็คือดวงจันทร์นะผม ดวงจันทร์นี่ดูก้อนเมฆดูดาวดูดวงดูดาวอะไรต่างๆนะ อันนี้ก็คือ ถ้าดูน้ำนี่มืดตึ๊บเลยนะผมไม่เห็นเลยเห็นเป็นสีดำเลยไม่ไม่เห็นเป็นอะไรเลยนะผมไม่เห็นมีอะไรเลยมาเดี๋ยวเรามาดู แสงสว่างนะผมแสงสว่างของในตัวเกมนะ ผมจะเอาอันนี้มาแล้วก็ อันนี้ แล้วก็ เทียน สามอย่างโอเคเรามาลองดูอันนี้ก่อนนะผมอันนี้แรกนะ วาง นี่เราจะเป็นสีแบบนี้นะผม มันจะเป็นแบบนี้นะแบบนี้ แป๊บนะเดี๋ยวผมลองไปวางตรงสีเขียวๆดู เอาเว้ยลงน้ำเฉย ลงน้ำเฉย อันนี้อ๋อตอนนี้ก็ยังเป็นอ๋อจะเป็นสีเหลืองๆเหมือนกันนะผม อะไรวะ นี่ดูบรรยากาศตอนกลางคืนนะผมจะเป็นแบบนี้นะผม ยามเย็นนะผม โทษทีนะผมผมไม่ได้ลงคลิปทุกวันนะเพราะว่าไม่มี add-on อะไรดีๆมาแจกนะถ้าวันไหนที่ผมไม่ลงคลิปแสดงว่าผมไม่มี add-on อะไรดีๆมาแจกถ้าผมมี add-on อะไรดีๆมาแจกผมก็จะลงคลิปนะผมนั่นแหละนะผม นี่ดูนี่คือแสงของอันนี้ครับผม แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเลือกทั้งหมดด้วยนะผมผมจะแจก add-on เกี่ยวกับ Minecraft พี อี นะครับผมนี่ดูดูบรรยากาศนะผม คนเรียกไม่ถูกอาร์มเรามาดูตรงเทียนบ้างนะผมเทียน ชึบ อ่าเทียนจะเป็นแบบนี้นะครับ อืม โอเคแล้วก็เรามาดูตรงตอนพระอาทิตย์ขึ้นนะครับผม มันก็ไลฟ์สดนะบางบางวันที่ผมไม่ได้ลงคลิปก็ผมก็จะไลฟ์สดนะผม ผมจะไลฟ์สดนะ ไลฟ์สดตอนนี้ก็กำลังทำแบบรูปพี่ดำอยู่นะผมทำแบบแล้วใช้รูปพี่ดำนะ part อันนี้นะผม part หน้านี้เพื่อนเพื่อนผมทำอยู่ครับผม part หน้านะแต่ part นี้ผมทำเองนะผม เออทำไมต้องไปขึ้นทางโน้น ดูบรรยากาศครับผม เฮ้ยน้ำ น้ำสวยครับผมเหมือนของเกม Minecraft ของ พี ซี เลยอะ โอ้ยเสียงซอมบี้นี่ดูครับผม คุณผู้ชมน่าจะไม่ดีนะเสียงซอมบี้อ่ะ อ๋อ สวยอะครับสวยงามอ่ะอ๋อ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเลือกทั้งหมดด้วยด้วยนะผม เดินมาเดิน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 มาโอ้อยู่ใต้ต้นไม้โอ้ร่มเย็น เฮ้ยหนาวตอนเช้าหนาวมากเลยอ่ะเออดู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 พระอาทิตย์ สวยกว่าแสงเงาที่ผมแจกว่าเออ Minecraft เออเหมือนลง Optifine อะไรนั่นน่ะอะไรนะ สวยสมจริงเหมือนของเหมือนของบนคอม มือถือสเปคต่ำเล่นได้ลื่นๆแต่ผมเขียนผิดผมเขียนว่าเรื่อยๆ เขียนผิดนะผม สวยกว่านั้นอีกอะคุณผู้ชม ดูน้ำสิครับ คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมน้ำอ่ะ เฮ้ยอยากลงไปอาบน้ำจังน้ำทำไมมันสวยขาวใสอ่ะ นี่ ว้าว อ๋อฮะ เอ้ยสวยเกินนะครับ อือหือ โอ้ สวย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  โอเคแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตอนตอนฝนตกนะผมตอนฝนตกนะ อ่ะฟึบ อ่าฝนตกก็จะประมาณนี้นะครับผม ดูดูดู ดูสภาพอากาศก็จะมีเหมือนหมอกนะผมเหมือนหมอกปกคลุมไว้อยู่นะผม เหมือนมีหมอกอะไรต่างๆนะผม สภาพน้ำก็จะเป็นแบบนี้ครับผมน้ำ น้ำก็จะมืดๆหน่อยนะผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูตรงใต้น้ำเมื่อตอนฝนตกนะผม ดูใต้น้ำเมื่อตอนฝนตกนะ ถ้าเสียงผมไกลก็ขออภัยด้วยเพราะไมค์ผมอยู่ข้างหน้านี้ครับผม อ๋อนี่คือใต้น้ำนะผม ตอนกลางคืน โอ้ ฟ้าผ่า ฟ้าผ่าครับคุณผู้ชมสะดุ้งหมดเลยนึกว่าอะไร ฟ้าผ่านะผม รู้สึกว่ามันมันเหมือนมันจะมีแสงกับตัวเราด้วยนะ ใช่ไหม โลโลผมนึกไปเอง เฮ้ยเตา เฮ้ยโทษทีโทษที นายขึ้นมาออกไข่ใช่ไหมเนี่ยเออลงน้ำไปแล้วนะครับผม เคลียร์ก่อนเคลียร์ฝนก่อนเคลียร์ฝนก่อน โอเคเคลียร์ฝนเสร็จละ นี่น้ำเขาจะกลับมาสวยเหมือนปกตินะผมเหมือนเดิม นี่พื้นก็จะเป็นแบบนี้นะผม ท้องฟ้าก็ค่อยๆสว่างขึ้นมานะ โอเคใครที่ชอบ add-on นี้ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนะผม นะ จะมาแจกแต่ไม่ทิ้ง add-on นี่คือว่าจบเลยนะ <laughs> จะมาแจกว่าไม่ทิ้ง add-on นี่เรียบร้อยนะผมโอเคใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเรียกทั้งหมดด้วยนะผมจะแจ้งเตือนเมื่อตอนผมลงคลิปนะ ถ้าวันไหนผมไม่ลงคลิปแสดงว่า ผมไม่มี add-on อะไรดีๆมาแจกถ้าผมวันไหนที่ผมลงคลิปผมก็จะมี add-on อะไรดีๆเจ๋งๆมาแจกนะผม add-on อะไรที่ไม่ดีที่ไม่เจ๋งผมก็จะไม่เอามาแจก add-on ที่ใดที่ดีที่เจ๋งผมจะเอามาแจกนะครับผมโอเคนะครับผมเราเข้าใจตรงกันนะผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูตอนสอนลงกันเลยครับผมไปเลย let's go <coughs> โอเคครับผม มาถึงขั้นตอนการลงแล้วนะครับผมเมื่อกี้ผมถ่ายไปหนึ่งรอบแล้วแต่ไฟล์เสียนะครับผมไฟล์วิดีโอเสีย เข้ามาแล้วมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะผมคุณผู้ชมเลื่อนขึ้นมาครับผม นี่คุณเห็นคุณเห็นไหมพวกเนี้ยเออสวยมากเลยผมนี่คือว่าสวยนะผมนี่ถือว่าสวย ผมลงไม่ตรงเวอร์ชันหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะผมมันมันเล่นได้ เวอร์ชันเวอร์ชันที่มันรองรับมันมันรองรับเวอร์ชันอะไรผมก็ไม่รู้นะเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบสี่นี่เล่นได้แต่ภาพไม่ค่อยสวยนะผมแต่ภาพก็สวยอยู่นะผม นะภาพก็สวยอยู่แต่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็สวยอยู่นะผมนั่นแหละ เล่นได้ทุกเวอร์ชันนะ ถ้าบางเวอร์ชันที่มันไม่ตรงกับเวอร์ชันของมันมันก็ไม่ค่อยสวยแต่มันก็สวยนะผมนั่นแหละมันก็สวยนิดนะนิดๆนะ รอสักครู่นะผม เลื่อนมาเรื่อยๆนะผมนี่ก็จะเจอนี่ครับผม <coughs> ให้คุณผู้ชมกดไปตรงนี้ผมผมอ่านไม่ออกนะ ใครอ่านออกก็อ่านนะผมนี่กดกดตรงนี้ผม เข้าไปชึบ รอสักครู่นะผม โอเคมันจะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะผม นะให้ผู้ชมเลื่อนขึ้นมาผมรอสักครู่นะ มันจะไม่มีหน้าต่างให้ดาวน์โหลดเลย อ่ารอสักครู่นะผม อ่า เจอนี่ผมดาวน์โหลดนะผมให้คุณกดเข้าไปผมดาวน์โหลดชึบ รอสักครู่นะผม คุณกดปิดไป โอเคคุณกดคุณให้คุณกดเปิดไปแล้วผมต้องเปิดในตอนนี้นะผม ถ้าคุณได้กดเปิดตอนนี้มันมันไม่ได้นะผมคุณต้องเปิดกดเปิดตอนนี้ขนาดนี้ผมรอสักครู่นะผมโอเคตอนไปตอนตอนที่เข้าเกมเสร็จเลยนะไปเลย let's go <coughs> โอเครอสักครู่นะผม คุณต้องกดเปิดเมื่อตอนดาวน์โหลดเสร็จเท่านั้นถ้าคุณไม่กดเปิดตอนดาวน์โหลดเสร็จนี่ถือว่าคุณต้องกดดาวน์โหลดใหม่เลยนะครับผมโอเคกดต้องรอสักครู่นะผมรอสักครู่นะโอเค ครับผมรอสักครู่นะผม รอรอรอ รอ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 สักครู่นะครับนี่ผมจะแจ้งเตือนขึ้นมาข้างบนนะผม ข้างบนนี้ ของผมลงไปแล้วหนึ่งครั้งมันก็เลยมันก็จะอาจจะซ้ำนะผม มันก็อาจจะซ้อนนะผมโอเคผมไม่สนใจพวกนี้ก็ไปตรง setting ครับผม setting นะ แล้วก็เรียกมาผมเลือกตรงนี้ผม Global Resource นะผม Global Resource ไป กดไปตรงนี้ผม My Pack กดไป ของผู้ชมมันอาจจะขึ้นมาผมอาจจะขึ้นมานะผมให้คุณคุณผู้ชมกดเข้าไปแล้วก็กดใส่เข้าไปครับผมถ้าใส่แล้วมันจะเป็นแบบนี้นะผมนะของผู้ชมอาจจะ ขึ้นมาแต่ของผมใส่ไว้ก่อนแล้วนะผมโอเคกดออกมาเลยครับผมถ้าใส่ไปแล้วกดออกมาแล้วก็ต้องรอสักครู่นะผมแล้วก็กดเข้าไปตรงนี้ผม play นะผม ไปตรงนี้ ถ้าคุณผู้ชมอยากสร้างโลกใหม่นะผม เอออยากอยากเอาโลกเก่าก็กดเข้าไป รูปปากกานะผมรูปปากกากดเข้าไปแล้วก็ กดไปแบบนี้นะผมกดไปแบบนี้นะ สร้างแบบนี้ไปแล้วก็เลื่อนลงมาแบบนี้แล้วกดกดไปตรงกดไปตรงนี้ครับผมไปตรงนี้ใส่ไปตรงนี้ ใส่ไปตรงนี้ นะครับผม เราจะเอาโหมดครีเอทีฟนี่ก็ถือว่าเราสร้างโลกไปก็ถือว่าจบเป็นที่เรียบร้อยนะผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดผมจะไม่เข้าให้ดูแล้วนะ ผมก็ไม่ได้โกงนะผมคุณผู้ชมลองเอาไปเล่นดูนะถ้าคุณผู้ชมไม่เป็น ถ้าคุณคุณผู้ชมไม่เป็นเหมือนของผมก็ เวอร์ชันอาจจะไม่ตรงหรือ หรือผมโกหกแต่ผมไม่ได้โกหกนะนั่นแหละนะผมผมไม่ได้โกหกนะ ก็นั่นแหละผมไม่ได้โกหกนะผมก็ผมก็ทำตามจริงนะผม ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเรียกทั้งหมดมันจะแจ้งเตือนเมื่อตอนผมลงคลิปด้วยนะครับผมส่วนช่องสวัสดิ์สตูดิโอถ้าคุณอยากไปกดติดตามไว้ก็กดติดตามไว้ได้นะครับผมแต่ ช่องสวัสดิ์สตูดิโอเนี่ยผมยังเอา Gmail กลับมายังไม่ได้เพราะลืมรหัสผ่านนะครับผมผมกำลังพยายามจะกู้อยู่นะผมเดี๋ยวผมกู้กลับมาให้ได้นะก็ถ้าผมกู้กลับมาได้ผมจะลงคลิปเกี่ยวกับเปิดหน้านะผมนะผมจะลงเปิดหน้านะผมเปิดหน้านะผมเปิดหน้าในช่อง YouTube นะโอเคก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเรียกทั้งหมดให้ผมด้วยนะครับผมแล้วค่อยเจอกันใหม่ครับผม ถ้าวันไหนที่ผมไม่ลงคลิปก็ แสดงว่า ผมไม่มี add-on อะไรดีๆจริงๆมาแจกนะผมถ้าวันไหนที่ผมลงคลิปผมก็จะมี add-on อะไรดีๆจริงๆมาแจกนะผมนั่นแหละก็ผมไม่ได้ลงทุกวันนะถ้าผมลงทุกวันก็ ไม่รู้อะถ้าวันไหนที่ผมลงก็แสดงว่าผมมี add-on อะไรดีๆจริงๆมาแจกถ้าผมไม่ลงทุกวันถ้าผมไม่ลงก็แสดงว่าผมไม่ไม่มี add-on อะไรดีๆจริงๆมาแจกนะผมนี่ดูดูเวอร์ชันของผมนะผม นี่เวอร์ชันเวอร์ชันที่ผมเล่นอยู่ขนาดนี้เวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ มันทำให้ลื่นนะผมแต่เวอร์ชันใหม่นี่ผมไม่ลื่นนะมัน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 กระตุกนะผมแต่เวอร์ชันเก่านี่มันลื่นนะผมก็เลยไม่ใช้เวอร์ชันเก่าได้นะผมใช้เวอร์ชันเก่า ก็เล่นในทุกเวอร์ชันนะผมเวอร์ชันนี้เออเกมนี้เออไม่ใช่เกมนี้ add-on นี้นะครับผมนั่นแหละนะครับผม ก็มือถือสเปคต่ำเล่นได้ลื่นๆเลยนะผมถ้าเอาชีวิตรอดแต่ผม ไม่ได้ผมถ่ายคลิปไปด้วยไงถ่ายคลิปไปด้วยมันก็กระตุกนะผมนะถ้าผมไม่ถ่ายคลิปนี่เล่นได้ลื่นๆเอาชีวิตรอดได้นะผมเอาไปถ่ายการ์ตูนก็ได้นะผมแต่มือถือผมสเปคต่ำไงถ้ามือถือสเปคต่ำกลางหรือว่ามือถือสเปคสูงนี่อาจจะลื่นๆปึ๊ดๆๆเลยนะถ่ายคลิปก็อาจจะลื่นอยู่นะผม โอเคไปแล้วผม เจอคลิปหน้าผมสวัสดีครับ อะแฮมอะแฮมดูจบคลิปแล้วใช่ไหมครับผมขอฝากอีกช่องหนึ่งนะครับคือช่องที่ผมจะเปิดหน้านะครับ ชื่อช่องชื่อสาวันสตูดิโอนะครับฝากกดไลค์ตรงนี้เลยครับกดไลค์ให้หน่อยครับ กดแชร์ตรงนี้ครับจะแชร์ผ่านอะไรก็ได้ครับ กด Subscribe ตรงนี้ครับ แล้วก็กดกระดิ่งตรงข้างๆนี้ครับ แล้วก็กดเลือกทั้งหมดครับ เป็นการอันเสร็จสิ้นครับขอให้ร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณที่มาดูคลิปครับสวัสดีครับ